สวัสดีครับท่านผู้ชมชาว YouTube ทุกๆคนทุกๆท่านนะครับ วันนี้ก็เช้าๆก็ เริ่มจะเช้าสายๆนะครับ วันนี้ก็รับรถมาสามคันนะครับ มีเวฟตัวใหม่นะครับครับ Honda Click ตัวใหม่เหมือนกันครับ แต่ก็ใช้งานมาหลายปีครับคันนี้ ครับ อันนี้เป็นเวฟ อันนี้เป็น Click i ตัวเก่านะครับ ส่วนตัวนี้เป็น Click i ตัวใหม่นะครับ คันนี้ก็แบตเสื่อมนะครับ ใช้งานมานานนะครับ ชาร์จไปใหม่ๆนะครับ ใช้ได้ไม่กี่วันแบตก็หมดอีกแล้ว แบตเสื่อมนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาทำการ service ด้วยการเปลี่ยนแบตใหม่นะครับ ส่วนคลิกตัวนี้ก็ เป็นคลิกตัวเก่านะครับ รุ่น Click i Turn Up นะครับ รุ่นนี้น่าน่าจะเป็น รุ่นเก่าแล้วก็ตัวแบตก็จะอยู่ใต้เบาะตรงนี้นะครับ ถ้าจำไม่ผิด ก็สวิตช์กุญแจก็จะเป็นรุ่นรุ่นเดิมนะครับ เวลาเราเปิดเบาะก็จะเปิดช่วงนี้ ไขกุญแจนะครับ แต่ถ้าเป็นคลิกตัวใหม่นะครับก็ เราจะเปิดเบาะโดยกดปุ่มตรงนี้เลยนะครับ จะต่างกันนิดหน่อยครับ ส่วนแบตเตอรี่ก็จะอยู่ด้านหน้าตรงนี้ครับ เดี๋ยวเราก็จะมาทำการเปลี่ยนแบต แต่ตอนนี้เราก็จะมา ล้างทำความสะอาด เวฟคันนี้ก่อนนะครับ โดยเรามี ลูกค้ามาใช้บริการแต่เช้านะครับ นี่ครับลูกค้ารูปหล่อนั่งรออยู่ครับ <laughs> ก็งาน service ง่ายๆครับ งานบริการล้าง ทำความสะอาดรถนะครับ เป็นงานง่ายๆนะครับ ใครๆก็ทำได้นะครับ ตอนนี้จะล้างขี้ดินขี้โคลนออกก่อนนะครับ ให้ดินเปื่อยก่อนนะครับ เดี๋ยวก็จะเริ่ม ฟอก นะครับทำความสะอาดให้ทั่วรถนะครับ ครับถ้าเป็นสกูปปี้ไอก็ กล่องแบตเตอรี่ก็ จะอยู่ใต้เบาะตรงนี้นะครับ เปิดเบาะไปก็จะมีกล่องแบตเตอรี่ที่อยู่ตรงนี้นะครับ อ่านี่เป็นสกูปปี้ไอตัว ตัวเก่าครับ แต่ถ้าเป็นตัวใหม่ก็จะอยู่ตรง พักเท้าตรงนี้นะครับสำหรับบางคนที่ไม่รู้นะครับ ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ แต่ถ้าเป็นเวฟร้อยเก่านะครับ ก็จะอยู่ข้างๆกระเป๋าตรงนี้นะครับ เราเปิดไปก็จะเห็นแบตเตอรี่อยู่ตรงนี้นะครับ ถ้าเป็น เวฟหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไอ ตัวใหม่นะครับ ก็จะอยู่ อยู่ประมาณอยู่ช่วงนี้นะครับ แต่ถ้าเป็นเวฟรุ่นใหม่นะครับ เวฟตัวนี้นะครับ เวฟหนึ่งร้อยสิบ ไอ ตัวใหม่นะครับ ก็เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับ นี่ครับ พอเราเปิดเบาะไปก็จะมีกล่องแบตอยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้จะเป็นรุ่นสตาร์ทมือนะครับ ก็จะมีทั้งสตาร์ทมือและสตาร์ทเท้านะครับ นี่เป็นเวฟ ตัวใหม่นะครับ แต่ก็เดี๋ยวจะพามาเปลี่ยนแบตคลิกคันนี้นะครับ ก็คันนี้ก็รออีกนะครับ อันนี้ก็คลิกเหมือนกันแต่คลิกคนละรุ่นนะครับ เดี๋ยวก็ จะทำการ service ทั้ง สองสามคันนี้นะครับ ครับสำหรับรุ่นนี้ก็ การถอดก็จะมีน็อต ที่แผงคอครับ ใต้แผงคอครับสองตัวนะครับ สกรูนะครับ ด้านนี้หนึ่งหนึ่งตัวนะครับ ก็ ด้านซ้ายด้านขวานะครับ ข้างละตัวนะครับ เราก็จะทำการ ถอดฝาครอบตัวนี้ออกนะครับ ก็ใช้ไขควงนะครับ ถอดสกรูนะครับ ตัวนี้ออกนะครับ หมุนออกเลยนะครับ อันนี้นะครับสกรู ซ้ายขวาถอดออกมาเลยนะครับ เมื่อเราถอด สกรูทั้งซ้ายและขวาออกเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะดันฝาครอบขึ้นนะครับ ดันขึ้นแล้วก็เราก็จะถอดออกนะครับนี่ครับ เพราะว่า จะมีเดือยนะครับ เดือย เป็นเขี้ยวครับ ตรงนี้นะครับ สองข้างนี่ครับ ตรงนี้ ตรงนี้นะครับ จะมาล็อกกับตรงนี้ครับ เป็นเขี้ยวนะครับ เป็นเดือยเป็นเขี้ยวล็อก ให้เราดันขึ้นแล้วก็ถอดออกมานะครับ เราก็จะเห็นแบตเตอรี่นะครับ อยู่ภายในนะครับ อาจจะมืดหน่อยนะครับ เราก็จะถอดออกมานะครับ ก็จะมีฝั่งขั้วบวกก็จะเป็นสีแดงๆนะครับ ฝั่งขั้วลบ ครับ เราก็ทำการถอดแบตเตอรี่ออกมานะครับ ก็ถอดเลย ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นแบตเตอรี่ที่มากับรถคลิกนะครับ แต่เราใช้งานมาหลายปีนะครับ ก็เกิดอาการเสื่อมนะครับ มีไฟอยู่นะครับ แต่ไฟอ่อนมากนะครับ เราทำการชาร์จเต็มก็คีย์สตาร์ทคีย์ได้นะครับ โดยเรากดสวิตช์สตาร์ทคีย์ได้ ได้ไม่นานนะครับ สองสาม วันนะครับ ก็ มันเหมือนมีอาการแบตอ่อนนะครับ แบตอ่อนแล้วก็ทำการชาร์จ มันก็เต็มนะครับ แต่พอเราไปใช้นะครับ มันก็เหมือนแบตหมดนะครับ อันนี้เราก็ทำการชาร์จใหม่นะครับ ชาร์จใหม่แล้วก็มีไฟนะครับ แต่ไฟไม่เต็มที่นะครับ อาจจะเริ่มเสื่อมสภาพนะครับ อันนี้เราตั้งสเกลไปที่ ดี ซี ห้าสิบ โวลต์นะครับ ตั้งไฟสูงกว่าครับ วัดดูครับ ก็มีไฟอยู่นะครับ ประมาณ อันนี้ถึง สิบสอง โวลต์เลยนะครับ แต่พอเราไปใช้กับรถนะครับ มันเหมือนไดไม่มีแรงนะครับ เราก็ทำการเปลี่ยนแบตใหม่นะครับ ถ้าเป็นไปได้ให้เราเปลี่ยนตามสเปคนะครับ ตามที่โรงงานผลิตมานะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบต สิบสอง โวลต์นะครับ ห้าจุดสาม แอมแปร์นะครับ ค่า ซี ซี เอ ก็อยู่ที่ เก้าสิบ นะครับ ประมาณนะครับ เก้าสิบ นะครับ ก็เยอะพอสมควรนะครับ แต่เราได้แบตลูกใหม่มานะครับ เราก็จะทำการนี่นะครับ แบตเราสั่งมานะครับ ก็จะทำการเปลี่ยนนะครับ ใส่แบตลูกใหม่เข้าไปนะครับสำหรับการถอดแบตเตอรี่นะครับ การถอดที่ถูกต้องนะครับ ให้เราปิดเครื่องปิดสวิตช์กุญแจนะครับ ดึงออกมาแล้วก็เราก็ทำการถอดขั้วลบก่อนนะครับ จากนั้นให้ถอดขั้วบวกนะครับ เพราะว่าถ้าเราไปถอดขั้วบวกก่อนเผื่อมีประแจไปโดนกราวก็อาจเกิดประกายไฟหรือฟิวส์ขาดช็อตได้นะครับ อาจจะเป็นอันตรายนะครับ ก็การถอดก็ควรระมัดระวังนิดนึงนะครับ ส่วนการประกอบก็ไม่ยากนะครับ ก็ประกอบแบตใหม่เข้าไปนะครับ ประกอบตามขั้วบวกเข้าบวกเข้าบวกลบเข้าลบนะครับ แต่ให้เราต่อสายบวกเข้าก่อนนะครับ จากนั้น เราค่อยหมุนสกรูนะครับขั้วลบตามไปนะครับ นี้เราก็จะทำการเช็คไฟแบตเตอรี่ลูกใหม่ของเรานะครับ ตั้งไปสเกล ดี ซี ห้าสิบ โวลต์เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็วัดไฟดูครับ อันนี้นะครับ ไฟเต็มเลยนะครับ ประมาณ สิบสาม โวลต์นะครับ แบตใหม่ตัวนี้นะครับ เราก็จะเอาไปใส่รถของเรานะครับ นี่นะครับ พอดีผมได้ทำการถอดใส่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ถอดง่ายๆครับ ตามขั้นตอนนะครับ ประกอบเข้าไปเลยนะครับ คลิกรุ่นนี้นะครับ เป็นคลิกรุ่น Helmet In นะครับ ก็จะแตกต่างกับคลิก คลิกรุ่นนี้นะครับ คลิกรุ่นนี้ก็จะเป็นคลิกรุ่น Turn Up นะครับ อันนี้ เราจะใช้กุญแจนะครับ มาไขใต้เบาะนะครับรุ่นนี้ แต่รุ่นนี้ไม่มีกุญแจใต้เบาะนะครับ เราก็จะจะกดตรงกุญแจเลยครับ นี่ครับ เปิดเบาะนะครับ เติมน้ำมันนะครับ ก็อันนี้จะเป็นรุ่นใหม่กว่านะครับ แบตเตอรี่ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ก็ ถอดตามขั้นตอนนะครับที่ได้บอกไว้นะครับ แล้วเราก็จะมา สตาร์ทดูนะครับ กดสวิตช์สตาร์ท โอ้รุ่นนี้ต้องเอาขาตั้งขึ้นด้วยนะครับถ้างั้นไม่ติดนะครับ เพราะว่าจะมีสวิตช์อยู่ที่ขาตั้งด้วย งั้นจะไม่ติดนะครับ เอาขาตั้งขึ้นแล้วก็กดปุ่มสตาร์ทเลยนะครับ โอเคครับ นี้ใช้ได้เลยนะครับ ครับ ก็ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอแนะนำขั้นตอนการ ถอดประกอบแบตนะครับ ที่ถูกต้องนะครับ ก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ